อีกจุดหนึ่งที่เข้มเหมือนกันก็คือที่เชียงใหม่
อืม
แม้ว่าตอนนี้เชียงใหม่จะมีจำนวนผู้ติดเชื้อลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่ดูเหมือนว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็บอกการ์ดยังตกไม่ได้นะคะ
อืม
เช้านี้เราจะไปตรวจสอบสถานการณ์ที่นั่นกับคุณปัดเสรีรักษ์นะคะ คุณปัดคะการตรวจเชิงรุกในชุมชนแออัดยังสำคัญสำหรับเชียงใหม่นะคะ
ครับคุณเจษฎาคุณวิภาพรครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ยังคงมีมาตรการเชิงรุกอย่างต่อเนื่องนะครับในการคัดกรองพื้นที่ชุมชนเมืองครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดหลังชุมชนคลองเตยที่กรุงเทพมหานครพบผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากครับ การเดินเคาะประตูห้องพักเพื่อให้คำแนะนำการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พร้อมนำหน้ากากอนามัยแจกจ่ายให้กับผู้ที่พักอาศัยในอาคารการเคหะหนองหอยเป็นสิ่งที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและประธานชุมชนเคหะหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ทำเป็นประจำในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ ร่วมกับการรณรงค์ให้อยู่บ้านซึ่งจะส่งผลดีต่อการยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคครับ ประธานชุมชนเคหะหนองหอยระบุนะครับว่าชุมชนการเคหะหนองหอยมีทั้งหมด ยี่สิบหก อาคารมีผู้พักอาศัยกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ครอบครัวและรวมประชากรกว่า สี่พัน คนครับ ที่ผ่านมาชุดปฏิบัติการป้องกันโควิดในชุมชนที่ประกอบด้วยอสมคณะกรรมการชุมชนได้ลงพื้นที่ปฏิบัติการเชิงรุกมาโดยตลอดแต่ก็ยังมีคนในชุมชนติดเชื้อถึง สี่ คน ดังนั้นนะครับจึงต้องดำเนินมาตรการป้องกันอย่างเข้มข้นเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดซ้ำในชุมชนอีกครับ
ก็เราดักตั้งแต่ปากทางครับตั้งแต่ประตูคีย์การ์ดก็คือรปภครับแล้วก็ในส่วนของอสมเนี่ยก็จะแบ่งพื้นที่เขตรับผิดชอบกันแต่ละอาคารครับของเรามีทั้งหมด ยี่สิบหก อาคารด้วยกันครับแล้วก็อสมจะรับผิดชอบทุกๆอาคารครับ
โดยในพื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่นะครับมีชุมชนทั้งสิ้น เก้าสิบเจ็ด ชุมชนในจำนวนนี้กว่า ห้าสิบ ชุมชนเป็นชุมชนที่มีผู้อาศัยอย่างหนาแน่นครับที่เจ้าหน้าที่ต้องเข้าดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้น เพื่อไม่ให้เกิดการซ้ำรอยของชุมชนคลองเตยกรุงเทพมหานครครับ ข้อมูลจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ระบุนะครับว่าเมื่อวานนี้นะครับพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงเหลือจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนรวมยอดผู้ติดเชื้อสะสม สามพันแปดร้อยสี่สิบสาม คนรักษาหายแล้ว สองพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด คนคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบเจ็ดครับ ขณะเดียวขณะเดียวกันนะครับยังคงมีผู้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทุกประเภทจำนวน แปดร้อยหกสิบเจ็ด คนคิดเป็นร้อยละยี่สิบสาม ของผู้ป่วยทั้งหมดนะครับ และยังไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมโดยยอดผู้เสียชีวิตยังคงสะสมอยู่ที่ เก้า คนครับ ขณะที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับยังคงมีอีกหนึ่งมาตรการคือการคัดกรองผู้ที่ให้บริการรับส่งอาหารนะครับเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มคนที่ต้องเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดรวมถึงสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะขอบคุณคุณปัดนะคะ Delivery ที่เชียงใหม่นี่เป็นหัวใจเดียวของผู้ประกอบการนะคะถ้าเผื่อว่าพบการติดเชื้อขึ้นมานี่ก็ยากดังนั้นตรงนี้ก็เลยต้องเข้มกันสำหรับคนที่รับส่งอาหารนะคะ
ขอบคุณครับ อืม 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 จาก